ทราบกันหรือไม่ว่าธุรกิจของเราตอนนี้ สินค้ามีกำไรเท่าไหร่ รายได้เข้ามาจากช่องทางไหนมากที่สุด ต้องขายอีกเท่าไหร่ ถึงจุดคุ้มทุน หรือจะเป็นรายจ่ายที่เป็น Fixed Cost Variable Cost ต่อเดือนเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายส่วนไหนที่เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจน้อยที่สุด เราเชื่อว่าเมื่อพูดถึงตัวเลข หลายต่อหลายคนจะอยากเปลี่ยนเรื่องคุยทันที และไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่งสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้ ยิ่งถ้าเป็นธุรกิจที่มีความละเอียดยิบย่อย อย่างเช่นธุรกิจร้านอาหาร หรือธุรกิจให้เช่าพื้นที่ เรื่องพวกนี้จะเป็นเรื่องที่ปวดหัวกันเลยทีเดียว วันนี้เรามาเรียนรู้และหาตัวช่วยไปพร้อมกัน
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เรื่องตัวเลขเนี่ยหลายคนเนี่ยกลัวมากเลย ว่าจะเก็บต้นทุนยังไง จะมีแอปพลิเคชันอย่างไร จะขายอย่างไร มาเรามาพูดเรื่องขายก่อน ในปัจจุบันนะครับ แม้แต่แพลตฟอร์มเนี่ยในเรื่อง Shopee Lazada เนี่ยเขาสามารถ tracking ในราคาต้นทุนเขาหัก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรารู้เลยว่าต้นทุนมีเท่านี้เราสามารถเข้า Channel ในการขายได้ง่ายมากเลย ไม่ต้องมีพื้นที่เลยก็สามารถขายได้ และ tracking ย้อนไป แล้วก็ลูกค้าก็รู้ว่าในขณะนี้สินค้าอยู่ในขั้นตอนอยู่ในระบบการขนส่งอยู่ในตรงไหนอย่างไร อันนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งซึ่งรายเล็กรายใหญ่ไม่สำคัญ หลายคนบอกว่าเออแอปพลิเคชันเนี่ยมันเข้าถึงยากในปัจจุบันนะครับแอปพลิเคชันเนี่ย เข้าถึงในหลักร้อยต่อเดือนนะครับในระบบบัญชีเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากนะครับในหลายคนในโปรแกรมบริหารเงินเดือน โปรแกรมบริหาร ต้นทุนขายในการขายหน้าร้าน ลูกหนี้เจ้าหนี้ขายค่าใช้จ่ายต้นทุนสินค้าขายรายได้รายจ่าย ทั้งหมดนะครับรวมกันเป็นระบบ อี อาร์ พี Enterprise Resource Planning ส่วนในโรงงานเนี่ยที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยจะมีโปรแกรมในด้านต้นทุนการผลิตเพิ่มเข้ามา ส่วนโปรแกรมในด้านโรงแรมในด้านการบริหารพื้นที่เช่าเนี่ยแม้แต่โปรแกรมบริหารตลาดนัดเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันที่สามารถ รองรับในระบบธุรกิจอยู่มากมายเลยนะครับ รวมถึงที่ยากที่สุดเนี่ย <laughs> คือโปรแกรมร้านอาหารเนี่ย หลายคนบอกว่าโปรแกรมร้านอาหารเนี่ยมีเฉพาะด้านหน้าเท่านั้นไม่สามารถเก็บต้นทุนได้ในปัจจุบันนะครับ ทางมีหลายค่ายแล้วนะครับที่สามารถทำจนถึงปิดงบการเงินออกมาได้เลย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ใน Business Model Canvas ที่ผู้ประกอบการต้องเอามา checkpoint มีการดูอย่างสม่ำเสมอ ถึงจะ สามารถทบทวนในการดำเนินธุรกิจของตัวเองได้อย่างดีนะครับ
หนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีแหล่งของต้นทุนที่ยิบย่อย จุกจิก และมีเรื่องของ shelf life มาเกี่ยวข้อง นั่นคือธุรกิจร้านอาหารที่มีวัตถุดิบของสดจำนวนหลากหลาย ที่ต้องบริหารจัดการ ทั้งการสั่งซื้อ การควบคุมสต็อก การตัดจ่าย ซึ่งต้นทุนไม่คงที่ด้วย เนื่องจากสินค้าบางตัว ราคาจะผกผันตามตลาด เช่น ราคาเนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ เป็นต้น และยิ่งตอนนี้ที่ต้องเจอกับสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ส่งผลกระทบอื่นๆตามมา ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องคอยบริหารจัดการตรงนี้ เพื่อที่จะสามารถคำนวณต้นทุนอาหารแต่ละเมนูได้ รวมถึงคำนวณค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ค่าแรงเชฟ ค่าแรงพนักงานเสิร์ฟ ที่นำมาคิดเป็นต้นทุนอาหารในแต่ละจานได้ และยิ่งหากมีหลายสาขา ก็ยิ่งต้องมีการจัดการที่มากขึ้น วันนี้คุณหมวด ผู้บริหารร้านอาหาร Goodwill Village Group ชื่อดัง ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง เขามีการบริหารจัดการอย่างไร
ครับ สวัสดีครับ ผมธนิตชุมแสงนะครับ ปัจจุบันนะฮะก็เป็น กรรมการบริหารแล้วก็เป็นผู้บริหารของ ร้านอาหารในเครือของ The Goodwill Village นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมตัวผมเองเนี่ยจริงๆแล้วมีอาชีพนะฮะ ไม่ได้เป็นทำร้านอาหารมาก่อนนะครับตัวเองเป็นสถาปนิกนะครับแล้วก็มาทำร้านอาหารก็ด้วยเหตุจูงใจหลายๆอย่างนะฮะไม่ว่าตั้งแต่เราเป็นคนที่เรื่องของงานงานออกแบบนะฮะเราก็มาพบปะกับในกลุ่มของเพื่อนฝูงนะครับที่เป็นคบกันตั้งแต่เด็กนะครับธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงชอบบอกว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับเป็นเจ้าของผับเจ้าของบาร์ดูดูดีดูเท่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตจริงของการที่มาทำธุรกิจตัวนี้มันไม่ได้ราบรื่นหรือว่าง่ายเหมือนที่ทุกคนคิดนะครับวันนี้เองเนี่ยเราก็คงจะมาคุยกันว่าเออวิธีการยังไงนะครับเราใช้ innovation เราใช้นวัตกรรมหรือว่าใช้อะไรต่างๆเนี่ยมาการทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยไหลลื่นและไปได้ดีนะครับสู่เป้าหมายที่เราต้องการไว้ครับผมอย่างที่ทราบนะครับว่าตอนนี้ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะฮะโดยเฉพาะธุรกิจที่มันมีเรื่องของต้นทุนนะครับต้นทุนเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่ผู้บริหารเนี่ยจะต้องมองให้เห็นว่าไอ้ต้นทุนของเราเนี่ยที่เราทำเนี่ยเรามีการจัดการที่ดีหรือยังนะครับเรามีการ จัดการกับมันยังไงนะครับเพื่อให้ได้ profit ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของร้านอาหารเนี่ยมันต้นทุนมันก็จะเป็นเรื่องของ ต้นทุนขายนะครับแล้วก็ต้นทุนทางด้านการบริหารนะฮะอย่างยกตัวอย่างว่าเราจะขายขายข้าวแกงเนี่ยต้นทุนง่ายๆก็คือก็คืออาหารนะฮะพวก เนื้อหมูเนื้อไก่นะครับผักนะครับ ของแห้งกะปิน้ำปลาต่างๆนานาอันนี้คือต้นทุนของที่เราจะเปิดร้านอาหารก็คือต้นต้นทุนทางตรงนะครับซึ่งตรงนี้เป็นต้นทุนที่เราจะต้องมาบริหารจัดการนะเพื่อให้สัมพันธ์กับการที่เราทำปรุงอาหารและไปขายนะครับตรงนี้เองเนี่ยเราก็ต้องมีการ control นะฮะในส่วนที่เป็นวัตถุดิบนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการ control ในเรื่องของงานในส่วนค่าใช้จ่ายของส่วนที่เป็น ส่วนบริหารนะครับก็เป็นเรื่องของค่าแรงนะครับเป็นเรื่องของการตลาดนู่นนี่นั่นนะฮะแต่วันนี้เราคงมาโฟกัสในเรื่องของการ ทำ cost control ในแง่ของวัตถุดิบที่เอามา ขายมาปรุงมาขายเป็นออกมาเป็นจานๆนะครับผม Goodwill Village เราเนี่ย อาหารในเมนูเนี่ย สองร้อยรายการ เยอะมากนะครับไม่เยอะก็ไม่ได้ถ้าไม่เยอะเดี๋ยวคนก็เบื่ออีกนะครับก็ต้องมีให้เขาเลือกเยอะๆนะครับมันมีความวาไรตี้สูงทั้งอาหารไทยจีนญี่ปุ่นอาหารยุโรปขาหมูทอดอย่าลืมนะครับอร่อยมากนะครับ เนี่ยครับเราจำเป็นจะต้องใช้ในเรื่องของ เครื่องมือนะครับเครื่องมือที่พูดถึงเนี่ยก็เป็นเรื่องของโปรแกรม นะครับโปรแกรมที่เราจะนำมาใช้นะในการทำ cost control นะครับเพื่อในการบันทึกนะครับเพื่อในการที่เขาจะไป แยกแยะนะครับว่าถ้าเรามานั่งบันทึกเองมานั่งแยกเองนะครับว่าตอนนี้ วันนี้ใช้ หมูหนึ่งกิโลไปทำอะไรได้บ้างเราก็จะไม่รู้เราก็มานั่งรู้เหมือนกันแต่นั่ง จิ้มเครื่องเลขทั้งวันเนี่ยก็ก็คงนู่นนะฮะ ขายวันนี้อาจจะรู้ผลอีกประมาณสามวันนี่ครับทีนี้การใช้ใช้พวกโปรแกรมนะในการที่จะทำ cost control เนี่ยมันมันดีตรงไหนฮะผมก่อนก่อนจะเล่าให้ฟังผมวิธีการทำงานก่อนนะครับมันจะมีคือโปรแกรมหน้าร้าน กับโปรแกรมหลังหลังร้านนะครับร้านอาหารมีหน้าร้านเนาะนะครับหน้าร้านก็คือพวกที่ลูกค้านั่งนั่งนั่งทานหลังร้านก็จะมีคนซื้อของนะคนทำบัญชีนะครับจะมีเรื่องของพ่อครัวแม่ครัวครัวเตรียมนู่นนี่นั่นบูชง butcher นะครับอธิบายเรื่องหน้าร้านก่อนหน้าร้านก็ง่ายๆคือก็คือการใช้โปรแกรมพวก พี โอ เอส นะครับ Point of Sale ทั้งหลายนะฮะโดยการผ่านเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตนะฮะหรือว่าเป็นเดสก์ท็อปหรือว่าที่เป็น touch screen อะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้เองนะฮะเป็นสมัยก่อนนะฮะลูกค้าสั่งอาหารปุ๊บจะต้องจดในกระดาษออเดอร์ที่มีก๊อปปี้อยู่ สองสาม ใบเสร็จแล้วเด็กก็จะวิ่งไปให้ห้องครัววิ่งไปให้พี่แคชเชียร์แล้วก็ไปเสียบที่โต๊ะนะครับกว่าจะ ผ่านกระบวนการนี้ก็ใช้เวลาประมาณ เซซว่าสักห้านาทีนะครับแต่พอเราใช้โปรแกรมเนี่ยในการบันทึกในการขายของเนี่ยแท็บเล็ตตัวหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถจิ้มได้เลยว่าจะเอาอะไรนะครับเสร็จแล้วกระบวนการตรงนี้มันก็วิ่งไปที่ครัวนะครัวก็แยกไปอีกว่าเป็นอาหารครัวครัวไทยครัวจีนครัวยุโรปมันก็จะแยกของแต่ละครัวครัวยำก็แยกกันไป ตรงนี้ก็ไปถูกบันทึกที่แคชเชียร์ นะครับแคชเชียร์ตอนตอนณวันนี้เราจะไม่มีแคชเชียร์แล้วแคชเชียร์ก็จะเป็นเครื่องตัวหนึ่งที่ตั้งไว้แล้วมีเก๊ะเก็บตังค์นะครับ เนี่ยคนหนึ่งคนนะพอใช้โปรแกรมตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ที่จะ ทำให้ประหยัดนะในเรื่องของของคนแล้วก็เรื่องของเวลานะแล้วก็ความแน่นอนนะบางทีค่าใช้บิลบางทีบิลปลิวบิลหายหายไปนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือการตรวจสอบนะครับทีนี้หน้าร้านมีการ บันทึกการขายแล้วเสร็จแล้ว หลังร้านหรือว่าหลังบ้านคืออะไรบ้าง ทุกครั้งการที่ใช้วัตถุดิบเนี่ยมันก็มีการ การการสั่งซื้อเข้ามานะฮะ การสั่งซื้อมันก็ต้องมีการสั่งซื้อ ต้องมีเรื่องของระบบสต็อกนะฮะมีเรื่องของ store ที่ไว้เก็บของนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเวลาหลังบ้านก็คือการไปซื้อของนะฮะพอไปซื้อของก็คือว่าอ่ะหน้าบ้านจะใช้อะไรอ่ะหลังบ้านก็จะไปซื้อมาให้พอซื้อมาปุ๊บก็เอามาใส่ในสต็อกไว้นะครับพอใส่สต็อกไว้ปุ๊บมันก็มีเรื่องของระบบ เอส โอ พี ที่ผมเล่าให้ฟังสิ่งที่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์มากนะในภาวะที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยเรา เมื่อก่อนเราอาจจะขายเยอะ กำไรเยอะ นะครับตอนนี้เราขายน้อยลงแต่เราอย่าขาดทุน นะครับขายน้อยลงเราก็ดูว่าโอเคสถานการณ์อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยการจัดเตรียมในเรื่องของต้นทุนเนี่ยสำคัญที่สุด นะครับ เรื่องของ demand supply เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ เราเคยขายวันละ หนึ่งแสน บาทนะฮะเรามีต้นทุนอยู่ประมาณสัก เจ็ดหมื่น นะครับ วันนี้เราขายวันละ หนึ่งหมื่น นะครับต้นทุนเราควรที่จะเป็น เจ็ดพัน นะไม่ใช่ต้นทุนอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับถ้าอย่างนั้นนะเราก็ อยู่ไม่รอดการใช้เรื่องของ cost control เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญการใช้โปรแกรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับก็ยิ่งทำให้เราง่ายขึ้นในการที่เราจะมองนะและวิเคราะห์ว่าเราจะทำยังไงต่อในช่วงภาวะแบบนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
นอกเหนือจากธุรกิจร้านอาหารนั้น ธุรกิจประเภทศูนย์การค้า Community Mall ยังมีโชคพลาซ่า ก็มีการจัดการที่ละเอียดยิบย่อยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนการเก็บค่าเช่าพื้นที่ที่มีสัญญาเช่าและไม่มีสัญญาเช่า ทั้งเป็นแบบรายเดือนและรายวัน อีกทั้งยังมีส่วนของตลาดนัดที่มีสองวันต่อสัปดาห์ที่ต้องบริหารจัดการ ที่สำคัญวันนัดชำระของลูกค้าแต่ละรายไม่ตรงกันด้วย พร้อมกับการเผชิญปัญหาโรคระบาด สถานการณ์โควิดที่อาจจะส่งผลต่อหลายๆฝ่าย ทั้งลูกค้า ผู้เช่า และผู้ให้เช่าพื้นที่ ดังนั้นเรามาคุยกับคุณป๊อป ผู้จัดการมีโชคพลาซ่า ว่าธุรกิจนี้มีการจัดการในส่วนนี้อย่างไร
ครับผมกิตศักดิ์เลิศวณิชวัฒนา ปัจจุบันเป็นผู้จัดการบริษัทมีโชคมาร์เก็ตติ้ง ที่ดูแลโครงการมีโชคพลาซ่าครับมีโชคพลาซ่านะครับ เกิดจากแนวคิดของผู้บริหารที่ต้องต้องการสร้าง community mall นะครับไปเพื่อให้เป็นที่พึ่งของชุมชนโดยรอบ นะครับมีโชคพลาซ่าเนี่ยจัดการแบ่งพื้นที่เช่าเนี่ยออกเป็น สี่ โซน หลักๆก็คือเป็นโซนอาคารพาณิชย์ โซนอาคารพลาซ่าหอนาฬิกา โซน พลาซ่าอาคารริมปิงนะครับแล้วก็โซนอาคารจอดรถ ด้วยรูปแบบของของผู้เช่าในในมีโชคเนี่ยนะครับเรา เรามีพื้นที่เป็นหลายโซนเพราะงั้นแล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่เข้ามามาเช่าพื้นที่กันในโครงการเนี่ยจะมีหลายประเภทนะครับจะมีการทำสัญญาหนึ่งปีถึงสามปีแล้วก็จะมีลูกค้าที่เป็นเช่าพื้นที่ในกิจกรรม ลานกิจกรรมเนี่ยเป็นเช่าพื้นที่รายวันรายสัปดาห์ด้วย จำนวนลูกค้าที่มีปริมาณมากขนาดนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องเอาระบบที่มาช่วยเสริมในการทำงาน เราได้บริษัทดีเซนติกที่มาช่วยวางระบบ ในการจัดการระบบเรื่องการดูแลเรื่องค่าเช่า นะครับในการระบบทำสัญญา เพื่อให้ความคล่องตัวของการทำงานของเรามีมากขึ้น จากสถานการณ์โควิดในรอบที่ผ่านมาหลายๆรอบที่ผ่านมานะนะฮะมีโชคพลาซ่าเนี่ยเราไม่ได้ถูกปิดสั่งปิดกิจการเหมือนกับห้างสรรพสินค้าที่อยู่รอบรอบรอบเรานะครับเพราะว่ามีโชคพลาซ่าเนี่ยด้วยเป็นสถานที่เปิดนะครับกิจการที่นี่ก็ยังดำเนินการได้ตามปกติ แล้ว การบริการให้กับ ลูกค้าในชุมชนรอบๆโครงการ ก็สามารถเป็นที่พึ่งให้ชุมชนได้นะครับก็อย่างที่บอกว่าด้วยจำนวนเงื่อนไขในสัญญาแล้วก็จำนวนลูกค้าที่มีมากขึ้นนะครับเราจำเป็นต้องเอาระบบ เข้ามาช่วยในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงวิธีการทำงาน
ทั้งในส่วนการจัดการต้นทุนจากวัตถุดิบในการทำอาหารของร้านอาหาร Goodwill และการควบคุมรายรับของมีโชคพลาซ่าล้วนแต่ให้ความสำคัญในเรื่องการนำเทคโนโลยีมาใช้จัดการ เพื่อให้สามารถเก็บข้อมูล และสามารถนำข้อมูลมาใช้วิเคราะห์ เพื่อลดความวุ่นวาย และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ธุรกิจ Goodwill นะครับถือว่าเป็นธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งที่ผมได้เรียนไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่ง่ายเลย ดูเหมือนจะง่ายนะครับ Goodwill เนี่ยสามารถรองรับไม่ว่าจะเป็น Goodwill Village Goodwill All Day นะฮะ The View Bar ซึ่งมีหลายสาขาที่ต้อง handle นะครับแต่แม้แต่หนึ่งสาขาเนี่ยเขาก็ธุรกิจของเขาจะเด่นตรงไหน คือการบริการ การมีโรงงานผลิตอาหารที่สามารถเสิร์ฟให้ลูกค้าภายในไม่เกิน สิบ นาทีนับแต่สั่งออเดอร์ ท่านจะเห็นได้ว่าในระบบการสั่งโดยใช้แท็บเล็ต พี ซี เนี่ยสั่งแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยข้อมูลก็ไปอยู่ใน Kitchen Display System นะฮะ เค ดี เอส ซึ่งอยู่ในห้องครัวซึ่งเป็นห้อง control อยู่ในห้องครัวไปถึง Print Out นะฮะอยู่ในห้องครัวพ่อครัวครัวไทยครัวจีนครัวนั่นครัวนี่ครัวญี่ปุ่นรีบผลิตสินค้ามานะครับแล้วส่งมาที่ เค ดี เอส และถึงจะส่งมอบให้ลูกค้าไม่เกิน สิบ นาที ถ้ามันเลย สิบ นาทีเป็นยังไงไอ้จอ เค ดี เอส เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสี เหลืองและเป็นสีแดงไปในที่สุดนะครับ การสั่งอาหารในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นการสั่งที่ยากในระบบแอปพลิเคชันที่จะทำรองรับเนี่ยมันมันไม่เหมือนปกติเหมือนประเทศอื่นๆ เพราะว่าของเราเนี่ยคอมเมนต์เยอะมาก หนึ่งไม่ผงชูรสไม่หอมไม่กระเทียมขอให้เติม หมูน้อยๆอะไรเต็มไปหมดเลย บางครั้งอาหารจานเดียวนี่มีคอมเมนต์ยาวสามบรรทัด ซึ่งระบบแอปพลิเคชันต้องรองรับให้ให้ทัน หลังจากนั้นเนี่ยในการปรุงอาหารแล้วอะไรแล้วเนี่ย Goodwill เนี่ยเขาต้องปิด End Day ให้ได้ มีระบบ เอ่อ incentive มีระบบคูปองส่วนลดอีกต่างหากนะครับในการที่จะส่งมีการยกเลิกอาหารอีกการตรวจเช็คอาหาร อย่างเช่นคอมเมนต์ว่าไม่เผ็ด ปรากฏว่าไปทำพ่อครัวทำลืมดูคอมเมนต์ทำอาหารออกมาแล้วก่อนเสิร์ฟอ้าวทำไมพริกเต็มเลย ก็ต้องกลับไปส่วนนี้จะมีส่วนที่เสียหายแต่ละวันเยอะพอสมควร แต่ต้องไม่มากไปกว่าใน limit ที่เขาควบคุมใน costing ไว้ได้ ดังนั้น end day ต้องปิดเงินให้ลงตัวตกอีกวันหนึ่งเขาก็ต้องปิดต้นทุนให้ถูกนะครับ มีการเช็คสต็อกสินค้าทุกๆสัปดาห์นะครับ จนถึงปิดงบการเงินทุกๆเดือนให้ได้ ไม่ง่ายเลยนะครับ นะฮะในส่วนของการ operation ในส่วน back office ในส่วน costing ด้านหลัง ส่วนมีโชคพลาซ่านะครับ มีโชคพลาซ่าท่านจะเห็นได้ว่าเป็น Community Mall แห่งแรกที่เกิดขึ้นตั้ง สิบหก ปีผ่านมาแล้วเนี่ย ซึ่ง ใช้คนน้อยมาก เนื่องจากเขาใช้ระบบระบบในการแอปพลิเคชันในการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นล็อกเช่า ลูกค้าที่มาเช่า การเก็บค่าเช่า การติดตามค่าเช่า มีระบบ warning มีระบบ การเงินการติดตามงาน การระบบสัญญาต่อสัญญาที่แข็งแกร่ง รวมทั้งในระบบในการดูแลความปลอดภัยและความสะอาดของลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับ ในส่วนต่างๆ เหล่านี้มันเป็น operation ที่ คลิกนิดเดียวนะฮะ การบริการถ้าเสียแล้วมันเสียไปเลย แล้วยิ่งมีในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย มันเป็นสถานที่ที่เสี่ยงที่คนเข้ามารวมตัวกันเยอะๆแล้ว มีโอกาสที่สามารถติดเชื้อติดอะไรต่างๆได้ ต้องมีระบบในการรองรับนะฮะ ในการ ป้องกันเหตุหรือว่าการเผชิญเหตุ มาตรการในการเผชิญเหตุเท่าเท่าเท่าที่เจอมาแล้วเนี่ยก็ต้องร่วมมือกับทางท้องถิ่นกับทางจังหวัดให้ดี ทางทาง เจ้าที่สาธารณสุขนะครับ ดังนั้นในระบบในการบริหารจัดการในด้านหลังนะฮะ นอกเหนือจากการที่ operate เป็น daily แล้วในประจำวันประจำเดือนอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันการปิด ระบบนะฮะ ต้นทุนนะฮะ เราจะเห็นได้ว่า พื้นที่ให้เช่าเนี่ยลงทุนเยอะมาก แล้ว และจะเก็บต้นทุนอย่างไร ก็ต้องหารต้นทุนออกมาเป็นค่าเสื่อมราคาเป็นค่าอะไรต่างๆ ที่สามารถเป็น daily cost เป็น monthly cost ได้นะครับ เป็นแต่ละเดือนแต่ละวัน แล้วเราได้ค่าเช่าน้อยนิดในแต่ละวันแต่ละเดือนเข้ามา collect แล้วมาหักกับต้นทุนเท่าที่เรา estimate ไว้นะฮะจะเหลือกำไรเท่าไหร่ที่สามารถรองรับ ในการเติบโตของธุรกิจต่อไป การ operate ใน front และ back office ส่วน back office ส่วนบัญชี ส่วน cost ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับ ถึงจะสะท้อนผลการดำเนินงานของธุรกิจได้ครับ
การเข้าใจถึงช่องทางของรายได้ขององค์กร และการควบคุมรายจ่าย ทั้งในรูปแบบ Fixed Cost และ Variable Cost เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งในช่วงโควิด ที่ผู้บริโภคมีความเซนซิทีฟในเรื่องของการใช้จ่าย ทั้งจากผลกระทบทำให้รายได้ลดน้อยลง หรือทางเลือกในท้องตลาดที่หลากหลายมากขึ้น ดังนั้น การเข้าถึงข้อมูลทางบัญชีที่ง่าย และเอื้อต่อการบริหารจัดการอย่างเรียลไทม์เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้ธุรกิจสามารถดำเนินต่อไปได้ การจะเริ่มกิจการ ขยายกิจการ ปิดกิจการ ล้วนแต่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องมีการวางแผนเรื่องเงินให้ดีทั้งนั้น โดยที่จะต้องแยกสัดส่วนค่าใช้จ่ายอย่างชัดเจน และสามารถเข้าถึงข้อมูลทางด้านบัญชีอย่างรวดเร็วได้ เพื่อที่จะเข้ากับยุคที่ความเร็วและความสะดวกเป็นสิ่งที่ได้เปรียบสำหรับลูกค้า ดังนั้น ถ้าหากเรามีข้อมูลที่ท่วงทันเวลา เราจะสามารถออกกลยุทธ์ที่เหมาะสมได้ในแต่ละช่วง
และทั้งหมดนี้คือบทเรียนรู้ในหลักสูตร เสริมอาวุธสร้างภูมิธุรกิจหลังวิกฤตโควิด ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล Business Booster Dose for Post-COVID Crisis ที่จัดขึ้นโดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ หนึ่ง กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือ ดีพร้อม โดยดีพร้อมได้ตระหนักเสมอว่าในวิกฤตการณ์เช่นนี้ ผู้ประกอบการจำเป็นต้องมีเพื่อนคู่คิด และเครื่องมือเสริมในการดำเนินธุรกิจ โดยต้องมองตนเอง ตรวจชีพจรธุรกิจ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ ปรับเปลี่ยนวิธีการ และความคิดใหม่ๆ ในการดำเนินธุรกิจตามกรอบ Business Model Canvas ซึ่งองค์ความรู้ต่างๆ จาก Business Booster Video Series นี้ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมในการดำเนินธุรกิจ ดีพร้อม มีโครงการต่างๆ ที่จะเป็นส่วนช่วยสนับสนุน และส่งเสริมผู้ประกอบการที่หลากหลาย เช่น โครงการพัฒนาผลิตภาพเกษตรอุตสาหกรรมด้วยเทคโนโลยี นวัตกรรม และการจัดการอุตสาหกรรม ที่มุ่งส่งเสริมผู้ประกอบการภาคการเกษตร ให้สามารถสร้างโอกาส นำจุดเด่นของทรัพยากรในพื้นที่ ไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ และบรรจุภัณฑ์ใหม่ โดยประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี ซึ่งถือเป็นการสร้างมูลค่าของผลิตภัณฑ์ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ หรือโครงการ Storytelling ที่สนับสนุนให้ผู้ประกอบการดึงจุดเด่นของธุรกิจตนเองออกมา ผ่านสื่อมัลติมีเดีย เพื่อเล่าเรื่องราว สร้างอัตลักษณ์ที่ชัดเจนของสินค้าและบริการ นอกจากนี้ยังมีโครงการการสร้าง และเชื่อมโยงการพัฒนาการรวมกลุ่มอุตสาหกรรม หรือที่เรียกกันว่า คลัสเตอร์ ซึ่งเน้นการผลักดันให้เกิดการรวมกลุ่ม เชื่อมโยง แลกเปลี่ยนข้อมูล และแชร์ทรัพยากรพื้นฐานร่วมกันของแต่ละกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรม ตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง ให้มีความเข้มแข็ง มีประสิทธิภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ทำให้นำไปสู่การพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืน โดยโครงการดังกล่าวจะช่วยตอบโจทย์ผู้ประกอบการด้าน Key Resource และ Partner ได้เป็นอย่างดี ไม่เพียงเท่านี้ ดีพร้อม ยังมีบริการให้คำปรึกษา แนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญ และการจัดคอร์ส ฝึกอบรมพัฒนาผู้ประกอบการในด้านต่างๆ อาทิ ด้านการตลาดออนไลน์ การใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์กลุ่มลูกค้า ตลอดจนการประยุกต์ใช้ซอฟต์แวร์ ในการบริหารจัดการภายในองค์กร และจัดการข้อมูลจำนวนมาก Big Data ได้อย่างครอบคลุม ซึ่งดีพร้อมได้พัฒนาบุคลากรและเจ้าหน้าที่สร้างสรรค์กิจกรรมโครงการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ และเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อพร้อมเสมอที่จะเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริม สนับสนุน และยกระดับอุตสาหกรรมของไทย ในการเติบโตอย่างยั่งยืนสืบไป